โย ปึ้ง โอเค ก่อนอื่นเลยผมขอสารภาพก่อนนะว่าคลิปเนี้ยก่อนวาดรูปผมลืมกดอัดคลิป ก็เลยว่าวันนี้จะมาเล่าประวัติของเทพเจ้าซุสแทนนะครับถ้าพร้อมมาแล้วขอคนละ1ไลค์และ1ติดตามแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะฮะ เดิมทีเนี่ยเทพซุสเป็นราชาแห่งทวยเทพ เป็นผู้ปกครองเขาโอลิมปัสและเทพแห่งท้องฟ้า ซึ่งเทพเจ้าซุสในวัยเยาว์เนี่ยพระองค์ก็โดนพ่อ กะจะเอาไปกินนะฮะเพื่อไม่ให้เติบโตขึ้นมานะตามรอยเท้านะฮะแต่ว่าแม่ของซุสเนี่ย ไหวตัวทันก็เลยเอาไปฝากแพะเลี้ยงนะฮะจนซุสเติบโตกล้าหาญนะฮะก็เลย กลับมาทวงบัลลังก์ของพ่อตนเองนะฮะ และหลังจากที่ ซุสเนี่ยมาทวงบัลลังก์นะแน่นอนนะฮะต้อง รบราฆ่าฟันกับพี่น้องตัวเองรวมทั้งพ่อตัวเองด้วยนะคิดดูดิ หลังจากที่ซุสก็ยึดครองอำนาจได้เสร็จแล้วนะซุสก็ครองบัลลังก์ ครองสามพิภพเลยก็คือสวรรค์พิภพ สวรรค์แล้วก็พิภพแล้วก็บาดาลนะครับ แต่ซุสก็คิดไว้แล้วนะฮะว่าถ้าจะปกครองสามภพรวมทั้งทะเลก็ไม่ใช่ง่ายนะฮะ เพื่อ ป้องกันการแย่ง กระเดื่องนะฮะก็เลยจัดสรรอำนาจนะฮะ ยอมให้เทพต่างๆมีเอกสิทธิ์ในการปกครองนะฮะคือ ซุส ก็ปกครองสามพิภพสวรรค์ บาดาล และ ซุสก็ให้โพไซดอนนะฮะปกครองทะเล แถวเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะและก็แม่น้ำทั้งปวงด้วยนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะเทพโอลิมปัสเนี่ยมีกี่พระองค์นะฮะ1ก็คือซุส2โพไซดอน3คิ มีเทอร์ ดีเมเทอร์4เฮรานะฮะ5เฮสเตีย6เอริส7อพอลโล8อาร์เทมิส9เฮอร์มิส10อาธีนา11อาโฟได12เฮเฟดัส13ไดโอโนซัส14เปอร์เซโนเฟ15อีรอส16เฮเดส ซึ่งแต่ละเทพเนี่ยก็มีความสามารถแตกต่างเฉพาะตัวของเทพนั้นๆไปนะครับ ถ้า คลิปนี้เนี่ยเสียดายมากเลยนะครับเพราะว่า คลิปนี้ผมวาดสวยมากๆแล้วก็ผมก็ค่อนข้างชอบตัวละครตัวนี้มากๆเลยนะครับเสียดายที่ไม่ได้ให้ทุกท่านเห็นนะครับว่าวาดรูปยังไงนะ ก็ อัดมาตอนจบแล้วนะ ครับถ้าอยากให้ผมเปลี่ยนตัวอะไรเป็นอนิเมะนะฮะคอมเมนต์ได้เลยนะฮะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย